สสสกลนครโพสต์ถึงหมอปลาหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากสำหรับกรณีของหมอปลามือปราบสัมภเวสีที่พาสื่อมวลชนไปทำข่าวของหลวงปู่แสงถึงที่วัดหลังมีการร้องเรียนเรื่องพฤติกรรมจนต่อมาทัวร์ก็ลงหมอปลาเพราะว่าหลวงปู่แสงท่านป่วยและต่อมาหมอปลาก็ยอมรับว่าส่งทนายและนักข่าวสาวไปที่วัดเพื่อถ่ายคลิปจริงๆเพื่อนำมาเป็นหลักฐานล่าสุดดอกเตอร์นิยมเวชกามาสสสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทยได้ออกมาโพสต์ถึงหมอปลาว่าสสดรมหานิยมย้ำยันหมอปลาปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้แนะสสดรนิยมเวชกามาขอส่งการสื่อสารนี้ถึงหมอปลาย้ำชัดอย่าโยนความผิดให้นักข่าวหญิงในเมื่อหมอปลาวางแผนทั้งหมดถึงขนาดส่งทนายไปล่อลวงจัดการหลวงปู่แสงบาปกรรมมีจริงไม่รู้หรือว่าหลวงปู่คือพระอริยสงฆ์นรกกินหัวมึงแน่หลวงปู่รู้ล่วงหน้าแล้วไม่งั้นก็ไม่เรียกนักข่าวหญิงไปพบทนายมึงเด็กหมอผียังไม่มีจิตสำนึกอีกยังกล่าวหาหลวงปู่ว่าถูกร้องจากหญิงสองคนแต่ไม่มีหลักฐานแบบนี้ส่อเจตนาทำร้ายพระพุทธศาสนาชัดๆสังเกตได้จากการแสดงออกที่ไม่รู้สำนึกตอนนี้ได้มอบหมายทนายแจ้งความเอาผิดแล้วสสดรมหานิยมกล่าววันนี้สสดรมหานิยมเวชกามาจังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทยในฐานะเป็นสสที่ปกป้องพุทธศาสนาเปิดเผยว่าตอนนี้หมอปลามีความผิดชัดเจนจากการให้สัมภาษณ์ของตนเองเป็นคนวางแผนล่อซื้อหลวงปู่แสงเองโดยส่งทนายสองคนนักข่าวหญิงหนึ่งคนเตรียมถ่ายคลิปในมุมให้ดูแล้วจะเกิดความเสียหายตอนนี้นักข่าวคนดังกล่าวก็รับสภาพแล้วได้รับคำสั่งจากหมอผีคนนี้พร้อมกับทนายจึงแสดงว่ามีเจตนาที่จะทำลายสถาบันพระพุทธศาสนาซึ่งถือมีความผิดทางอาญาตนจึงให้ชาวพุทธทั้งประเทศแจ้งความจับหมอปลาได้เลยอยู่จังหวัดไหนแจ้งจับจังหวัดนั้นและสสดรมหานิยมเวชกามากล่าวอีกว่าตนฟังหมอปลาให้สัมภาษณ์เห็นพฤติกรรมที่แสดงออกมานั้นยังไม่มีจิตสำนึกว่าได้กระทำความผิดแบบนี้จึงไม่มีความจำเป็นต้องไปขอขมาหลวงปู่แสงหรอกครับหนำซ้ำถ้าไปจะถูกคนอีสานรุมสกรรมคนยโสธรและคนอีสานเขาทราบจากวัดปฏิบัติของหลวงปู่ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ทราบจากการให้สัมภาษณ์ของหมอปลายังกล่าวหาหลวงปู่ในทางเสียหายอยู่คุณจะนับถือศาสนาอะไรก็จะตกนรกในการใส่ร้ายพระอริยบุคคลสสดรมหานิยมยังกล่าวเพิ่มเติมนายหมอปลาขอให้เลิกคิดเสียเถอะที่จะทำร้ายพระพุทธศาสนาเพราะชาวพุทธเขารู้ทันแล้วอย่าไปจัดฉากเอาผิดพระที่ไหนอีกเลยเพราะการวางแผนของหมอปลามีสองสอคือสตรีกับสตางค์คราวนี้ก็แบบเดียวกันแต่ไปจับผิดพระอริยสงฆ์บาปนรกจึงกินหัวหมอผีที่สำคัญหลวงปู่รู้ล่วงหน้าบอกลูกศิษย์ใกล้ชิดว่าพรุ่งนี้ผีเปรตจะมาหาดังนั้นหมอผีและคณะเตรียมตกนรกทั้งเป็นได้ต่อไปเพราะเป็นวิบากกรรมแล้วในทางพระพุทธศาสนาใครทำร้ายพระอริยสงฆ์พระพุทธเจ้าถือว่าทำอนันตริยกรรมครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ